พี่ขา พี่ขา พี่ลูกชิ้นไหมคะ ชิ้นไหมคะพี่ขา พี่ลูกชิ้นไหมคะ ไม้ห้าบาทครับพี่ขา ลูกชิ้นค่ะ พี่ขาลูกชิ้นค่ะห้าบาทนะคะ อร่อยทุกไม้จ้ายกเว้นไม้นะ
แก้ว ไปเถอะ
ได้อยู่นะ
ได้
ได้อยู่
ออกมาเล่นข้างนอก
มาเชียร์มาเชียร์แค่ข้างนอกนี่
พี่ขาเร็วๆค่ะลูกชิ้นห้าบาทค่ะพี่ขา พี่ขา ลูกชิ้นค่ะลูกชิ้น
โอ้โห โอ้ยเหมือนว่ะ
พี่ขา
เหมือนเหมือน
ห้าบาทเลยค่ะ
โอ้ยโอ้ยโหล้านวิว
พี่ขา ลูกชิ้นนะคะมาห้าบาทกันน้ำจิ้มเด็ดค่ะ
ไปแล้วเจ้าของตลาดไปแล้ว เฮ้ย
พี่ยาพี่ยา
ไม่ใช่
อันนั้นดำดง อันนี้ดำแดง
อันนี้ดำแดดดำแดด
มาเนี่ยมาเนี่ย
มานี่มานี่
ดำดงดำดงมาเนี่ย
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน
ไปแล้ว
พาไปพบหมอหน่อยนะ
รู้ป่ะติดมาจากร้านไหน ติดมาจากร้านน้ำ